ยินดีต้อนรับสู่ Auto Vibe พื้นที่ที่คุณจะได้พบกับทุกสิ่งที่ล้ำสมัยบนท้องถนน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Mazda B1600 รุ่นใหม่ปี 2026 สีเหลืองสุดสะดุดตาที่ออกแบบมาเพื่อผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างลงตัว เพียงแค่มองแอร์วบแรกสีเหลืองสดใสของตัวรถก็สามารถดึงดูดทุกสายตาได้ทันที ด้านหน้าได้รับการออกแบบใหม่หมด ด้วยไฟหน้าเลดทรงเพรียวบางกระจังหน้าทรงใหญ่สีดำพร้อมโลโก้ Mazda โดดเด่นอยู่ตรงกลาง ไฟ Daytime Running Light โค้งรับกับตัวถังอย่างลงตัวเสริมลุคพรีเมียม และทันสมัยกันชนหน้าดูเรียบง่ายแต่แข็งแกร่ง พร้อมรับทุกเส้นทางไม่ว่าจะในเมืองหรือออกต่างจังหวัด มาดูด้านข้างกันบ้างตัวรถมาพร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่เส้นสายคมชัดเพิ่มความสปอร์ตมือจับประตูสีเดียวกับตัวรถช่วยให้ดีไซน์ดูเรียบร้อยและสะอาดตา ประตู 2 บานพร้อมห้องโดยสารแบบ Extended Cab ให้กลิ่นอายย้อนยุคแต่ผสมผสานกับความโมเดิร์นได้ลงตัว ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่หุ้มด้วยยาง all terrain สำหรับทุกสภาพถนนสีเหลืองเงางามเมื่อสะท้อนกับแสงไฟในโชว์รูมหรู ภายในห้องโดยสาร Mazda ออกแบบให้เรียบง่ายแต่ชาญฉลาดแผงคอนโซลใช้วัสดุแบบ soft touch พร้อมการตัดเย็บด้วยด้ายสีเหลือง หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ Infotainment กลางลอยตัวอย่างทันสมัย รองรับระบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยกระทัดรัดพร้อมปุ่มควบคุมครบครัน เบาะนั่งหุ้มผ้าหรือวัสดุหนังสังเคราะห์ มีการตัดเย็บแบบสีตัดเพื่อความหรูหรา เครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรประหยัดน้ำมันแต่ให้แรงบิดที่ดี ตอบโจทย์ทั้งการขับในเมืองและขนของในชีวิตประจำวัน มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดให้เลือกตามสไตล์ผู้ขับขี่ ด้านความปลอดภัยก็ครบถ้วนเช่นระบบเบรก ABS EBD เซ็นเซอร์ถอยหลัง กล้องมองหลัง ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และถุงลมนิรภัยคู่หน้า แม้จะเป็นรถกระบะขนาดเล็กแต่ก็ไม่ลดระดับความปลอดภัยแต่อย่างใด พื้นที่กระบะด้านหลังออกแบบเพื่อรองรับการใช้งานจริง ผิวภายในเคลือบกันรอยมีตะขอเกี่ยวรอบด้าน และไฟเลดในกระบะสำหรับใช้งานตอนกลางคืน ฝากระบะท้ายน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทานไฟท้ายดีไซน์เฉียบคมแบบเลด โดยรวมแล้ว Mazda B1600 สีเหลืองปี 2026 คันนี้ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นสไตล์ที่สะท้อนตัวตนของคุณได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นสายสะสมสายแต่งหรือผู้ที่กำลังมองหารถรุ่นใหม่ๆที่แตกต่างไม่เหมือนใครคันนี้คือคำตอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่อง Auto Vibe ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเราคือช่องที่พาคุณล้ำหน้าไปก่อนใคร บนท้องถนนแห่งอนาคต ขีดขีดขีด หากคุณต้องการหัวข้อ Title พร้อมคำบรรยายและแฮชแท็กสำหรับคลิปนี้แจ้งได้เลยครับ